สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะเพื่อนๆค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะในช่วง Cooking by me CKlove ค่ะ วันนี้ดิฉันจะทำสุกี้แห้งนะ วัตถุดิบอุปกรณ์มีแค่นี้ สุกี้แห้งกินกับกุ้ง ก็กินกับไข่ไก่ค่ะ วันนี้ไม่มีปลาหมึกแห้ง แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือจะทำแซนด์วิชง่ายๆ แซนด์วิชไก่เนาะ นี่ค่ะ อาจจะเอาปลาหมึกแห้งมาใส่ เดี๋ยวเอาปลาหมึกแห้งมาใส่ดีกว่าค่ะ โอเคเด้อทุกคน ฉันจะเอากุ้งกับกระเทียมไปใส่ก่อนอันดับแรกนะ สเปรย์น้ำมันนิดนึงค่ะ กระเทียม กระเทียมที่เราสับไว้แล้วค่ะ ใช้ไฟโลค่ะ ไม่ได้ไฮนะ จากนั้นดิฉันก็จะใส่กุ้งไปเลยค่ะ พอกระเทียมหอมแล้วก็ใส่กุ้งไปเลยเนาะ พอดี เสร็จแล้วก็จะใส่ผัก แล้วค่อยใส่วุ้นเส้นทีหลัง โอเคไหม นี่นะ หอมเลยนะ ทุกคน น่ากินบ่ จะใส่ผัก เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวจะใส่ไอ้นี่ก่อน ใส่ขึ้นฉ่ายให้มันหอม ใส่ขึ้นฉ่ายก่อนค่ะ น่ากินป่ะ จากนั้นก็จะใส่ผักกาดขาวค่ะ ผักกาดขาวเราจะหั่นครึ่งนะ มันกินลำบากอะเธอ ถ้าชิ้นเล็กก็จะไม่หั่น โอเคไหม เออ ใส่กระเทียมด้วย แล้วใส่กระหล่ำด้วย จะเติมน้ำนิดหน่อยนะ โอเค ขออนุญาตเติมน้ำนิดหน่อย นี่ค่ะทุกคน เติมน้ำแล้วก็ ดิฉันปรับมาที่ไฮค่ะ ที่สูงนะ แล้วก็รอเดือดค่ะทุกคนค่ะ ปิดฝาเด้อ นี่ค่ะ ดิฉันจะปิดฝานะ เออ เป็นหม้อที่แบบว่าทันสมัยแล้วก็ง่าย ดิฉันหิ้วมาจากเมืองไทยค่ะ คนไหนที่แบบว่าอยากได้หม้อสุกี้หรือว่าหม้อชาบูที่แบบว่าสะดวกสบาย ราคาถูก อันนี้เจ็ดใบแดง เจ็ดใบแดงเมืองไทย ดิฉันจะใส่อันนี้ด้วย เดี๋ยวค่อยใส่ โอเคป่ะ แป๊บนึงเด้อ ดิฉันมีผักบุ้งด้วย ดิฉันจะใส่อันนี้ค่ะคุณ คนอร์ซุปผักนะ มันเป็นของตุรกีไง มันไม่ได้ชื่อคนอร์หรอก แต่ดิฉันเรียกคนอร์ โอเคไหม เดี๋ยวจะใส่ ให้ไอ้นี่เดือดก่อน เดี๋ยวใส่ โอเคนะ นี่ค่ะทุกคน เห็นป่ะ แป๊บเดียวเอง ดิฉันมีผักบุ้ง มีกะหล่ำปลีด้วยค่ะ ดิฉันจะใส่แล้วเด้อ ทุกคนน่ากินไหม กุ้งเนี่ย ทำไมถึงใส่ถึงหัว อยากได้มันกุ้งไงคะ นี่ค่ะ หอมมากๆ เลย หอมอะไรจ๊ะ หอมขึ้นฉ่ายอ่ะเธอ เดี๋ยวนะ โอเค เรียงกุ้งมาตรงนี้ เดี๋ยวฉันจะใส่ผักอย่างอื่นแล้ว แล้วค่อยใส่ เดี๋ยวค่อยใส่วุ้นเส้นกับใส่ เดี๋ยวใส่นี่ก่อนเลย คนอร์ของตุรกีเนาะ ที่เมืองไทยอาจจะไม่มี แต่ว่าเราอยู่ต่างแดนไงคะ ของไทยมันก็แพงไง มันไม่รู้ดิ อันไหนสะดวกเราก็กินอันนั้นน่ะ แล้วก็หายากด้วย ของไทยมันต้องเข้าไปใน มันต้องเข้าไปในเมืองมันถึงได้กินน่ะ นึกออกไหม เธอเห็นไหมเนี่ย ปิดฝาก่อน ผักยังไม่หมดนะ แต่จะกินน่ะแหละ จะกินจนหมดน่ะแหละ ปิดฝาก่อนค่ะ โอเคเด้อ เดี๋ยวมารอดูค่ะ ทุกคน ฉันจะเปิดฝาแล้วฉันจะใส่ ใส่วุ้นเส้น โอเคไหม ใส่ตรงนี้ ใส่ปลาหมึกก่อนแล้วกัน ใส่ปลาหมึกก่อนค่อยใส่วุ้นเส้น นี่ค่ะ ฉันชอบตรงที่มันหมุนเนี่ย เห็นไหม มันหมุนได้เนี่ย เธอเห็นไหม จากนั้นฉันก็จะใส่วุ้นเส้นเลย ใส่เยอะใส่น้อยก็แล้วแต่คุณชอบ วันนี้ฉันจะกินเยอะๆ กินไม่อิ่มฉันถึงจะใส่อีก โอเคป่ะ พอแล้วล่ะ อย่าเยอะ กินอิ่มเดี๋ยวน้ำหนักมันก็ขึ้น เดี๋ยวมันก็เศร้าอีก ทุกคนขา เห็นชัดไหม ถามว่าหมดไหม อย่าถามว่าหมดไหม ถามว่าพอไหม ใส่อีก นี่ค่ะ ได้แล้วใช่ไหม ได้แล้วก็ ขออนุญาตปิดฝาอีกรอบหนึ่ง ปิดฝาอีกรอบหนึ่งถึงจะใส่ไข่แล้วก็ใส่น้ำสต๊อกเนี่ย โอเคเด้อทุกคน ได้แล้วค่ะ ดิฉันจะใส่น้ำสต๊อก ดิฉันจะใส่ไข่ จากนั้นดิฉันก็จะใส่น้ำจิ้มนิดหน่อย ได้แล้วค่ะ Total look จะเป็นแบบนี้นะ ขออนุญาตถ่ายรูปตอนเนี้ย สวยๆ เนี่ย แป๊บนึงนะ นี่ค่ะ ดิฉันจะทานเลยนะ สุกแล้วค่ะ จากนั้นดิฉันก็จะทำ แล้วค่อยเจอกันในแซนด์วิช จะทำแซนด์วิชอีก โอเคนะทุกคน ขอบคุณเด้อ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ดิฉันใช้ของสเปนค่ะ คุณขา นี่นะ ตัดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูว่า มันมีเมล็ดเจียด้วย เห็นไหม ไม่ใช่เมล็ดเจีย มันมีเมล็ดแฟกด้วยค่ะคุณ เนี่ย มันมีเมล็ดแฟกด้วย ดิฉันก็เลยเลือกแบบนี้มาค่ะ แล้วเขาก็ปลื้ม โอเคไหม คนกินก็ปลื้ม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวทำให้ดูเด้อ ทำสองชิ้นก็พอค่ะ ใส่ไก่สองชิ้น ใส่ผักนะ มะเขือเทศนิดนึง ใส่ชีส ใส่ชีส ใส่ซอส ใส่ซอส เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่ใช่ซอสหรอก มันเป็นมายองเนส โอเค พอ จากนั้นก็ห่อเลยค่ะ ทำแบบง่ายเนาะ ห่อแบบง่ายค่ะคุณขา เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นจะเอาไปนาบนะทุกคนเนี่ยได้แล้ว เดี๋ยวจะทำอีกอันนึงนะ ดิฉันทอด ไม่ใช่ทอดหรอก เขาเรียกว่านาบ ทำไม่สวยค่ะวันนี้ แต่ก็เขาจะกินแล้วไงคะ ไม่สวยก็ต้องกินค่ะ เพราะเป็นของที่แม่ทำเนาะ นี่ค่ะ เห็นไหม เนี่ยมันอย่างดีไง มันอย่างแพง มันมีเมล็ดแฟลกด้วย มันก็เลยจะอร่อยไงจ๊ะ มันจะกรอบนะ ทีนี้มันจะกรอบ โอเคนะ เดี๋ยวให้ดูอันที่ฉัน ไหม เห็นป่ะ มันจะกรอบนะตรงเนี้ย นี่ค่ะทุกคนค่ะ มันจะกรอบแบบนี้นะ ถึงแม้มันจะไม่สวยแต่มันก็อร่อย เพราะว่าเราเลือกของสเปน เนี่ย มีเมล็ดแฟลก โอเคนะ หน้าไปแบบนี้ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นที่อื่นหรือว่าเป็นรีสอร์ทหรือเป็นร้านอาหาร เขาก็จะมีเครื่องมือกดเหล็กมากดลงตัวเนี้ย กดลงตัวเนี้ย กดลงแบบเนี้ย บางทีก็จะมีกระทะแบบเป็นริ้วเป็นริ้ว เดี๋ยววันหลังจะซื้อกระทะแบบเป็นริ้วดีกว่าเนาะ เป็นรอยอะ โอเคไหม เวลาเรานาบอย่างเงี้ย มันก็จะเห็นรอยของแซนด์วิช มันก็จะเห็น เห็นไหม เนี่ย ได้แล้วค่ะทุกคน โอเคเด้อ เดี๋ยวจะจัดจานให้ดูนะคะ อันนี้นะ นี่ค่ะทุกคน มันฝรั่งมันก็จะแบบนี้แหละ เพราะว่าใช้อบลมร้อน ไม่ได้ทอด อันไหนที่มันน้ำมันเยอะ ฉันก็จะหลีกเลี่ยงให้เขาไง เพราะว่าสงสารเด็กไง เขาตัวโตแล้วอะ นึกออกไหม จากนั้นก็จะเสิร์ฟด้วยนักเก็ต แล้วก็ไก่ที่มีค่ะ ได้แล้วค่ะทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ I love you ค่ะเพื่อนๆค่ะ บ๊ายบาย